สวัสดีครับ แฟนเพจ Kick Off สปิโนซ่า นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พุธกลางสัปดาห์ต้อนรับเดือนใหม่ 1 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยังคงมีความน่าสนใจเยอะเป็นอย่างยิ่งนะครับและในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลลีกคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ LINE @gpower นะครับสถาบันทางการเงินนะครับที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ LINE @gpower เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่ของฟุตบอลลีกคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับไปกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเป็นการเจอกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับฟอเรสต์คู่นี้นัดแรกนะครับปีศาจแดงบุกไปถล่ม 3-0 นะครับทำให้โอกาสเข้าสู่รอบชิงดำสดใสเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งตรงนี้ครับผมมองว่าทำให้เกมนัด2เอริกเทนฮากน่าจะมีการปรับทัพพักแกนหลักไว้พอสมควรนะครับเนื่องจากช่วงนี้โปรแกรมเตะเริ่มค่อนข้างถี่นะครับและเห็นชัดนะครับว่านักเตะปีศาจแดงหลายคนสภาพร่างกายเริ่มอิดโรยอ่อนล้านะครับและเต็มไปด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บครับวันนี้ครับแกนหลักอย่างดาบิดเดเกอาราฟาเอลวารานกาเซมิโร่บูโน่แฟร์นันและมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้พักทั้งหมดครับวันนี้ครับรับมือกับทางฟอร์เรนครับซึ่งโอกาสพลิกสถานการณ์เนี่ยอาจจะค่อนข้างยากนะครับแต่เชื่อนะครับว่าพวกเขายังไม่ถอดใจนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดทัพเนี่ยยังพร้อมใช้ชุดผสมที่เต็มไปด้วยนักเตะชั้นดีต่อไปนะครับโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ปีศาจแดงนะครับเป็นต่อที่ 1.5 นะครับผมมองว่าเกมแบบนี้แมนยูเนี่ยเล่นแบบ play safe มากกว่าไม่โหมบุกครับแม้เชียร์ทางบอลรองครับเชื่อว่าเจ้าป่าวันนี้ครับสู้ได้แล้วก็อย่างน้อยไม่น่าแพ้ขาดกับออกมาเชียร์บอลรองเชียร์ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ